4 3 2
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปหลายปี
คิดถึง ทุกคนมากเลย คิดถึงพวกเราไหมคะ
ทุกคนบอกว่านึกว่าทำช่องเลิกช่องไปแล้วอะไรประมาณนี้
ไม่เลิกแต่ว่ายุ่งมากไม่มีเวลาตารางไม่ตรงกัน
ใช่นะครับ ก็ขอ
นี่ก็คือเรียน
นี่ก็ทำงานหนักมากนะครับ
วุ่นวาย แต่ว่าจบแล้วจบแล้ว
จบแล้วเป็นไง
จบเฮ จบแล้วค่ะไม่เรียนแล้วไม่ไหวใครถามว่าเรียนต่อไหมอย่านะทะเลาะกันเลยนะ
จบปริญญาโทสาขาวิชาวาย
ไม่ไม่โนรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อ๋อรัฐศาสตร์เหรอ นึกว่าวาย
พอแล้วพอแล้วอ่าฮะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Trend Tweet Talk นะ ไม่ได้พูดชื่อนี้นานมาก
Welcome back
เรากลับมาวันนี้จะกลับมาได้กี่คลิปเอ่ย
ก็หลายๆคลิปแหละมันก็มีอะไรให้ทำเยอะเพราะว่ากว่าจะจัดเวลาลงตัวนะกว่าบิ๊กจะลงตัวกว่ายายจะกลับมาแบบคือคอนเทนต์ที่ทำอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
เราก็เฝ้ามองความเป็นไปของวงการ Entertainment
ใช่วายเตอร์เทนใช่
Entertainment ตลอดซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นกระแสหลักของความบันเทิง
ถูก
อยู่ในทุกแพลตฟอร์ม
อืม
ซึ่ง
เยอะมากแล้วก็เป็นส่งออกด้วยเนาะเป็นซอฟต์พาวเวอร์
เยอะมาก ใช่ใช่เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งซึ่งถามว่ามันสนุกไหมมันก็สนุกแต่สำหรับคนอ่านหนังสืออย่างยายอะกับคนที่ตามเทรนด์แบบบิ๊กอะมันก็จะมีอะไรให้มาคุยได้เยอะเลยอะค่ะเพราะว่าหนังสือก็น่าสนใจแล้วก็ตลาดวายมันกว้างขึ้นเรื่อยๆช่องเจ็ดอะเอามาทำอะ
อืม เออช่องเจ็ดบูมเลยนะพอก่อนจะมาถึงคลิปนี้ครับก็คุยกับยายไว้เหมือนกันก็กลับไปดูแบบกลับไปดูคลิปที่เราทำอ่ะก็โอ้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ผู้มาก่อนการเหมือนกันเนาะ
ขอขิงนิดนึงเราเป็นผู้มาก่อนการ
ใช่เราคุยเรื่อง
แฟนตาซีพีเรียด
ใช่ที่เราคุยกันเรื่องบ่วงนาคบาศที่เป็นพญานาคก็ตอนนี้ซีรีส์ที่เป็นพญานาคก็มาฉ่ำเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่ ใช่ ถูกเขมจิราต้องรอด
อืม แล้วก็อะไรอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับพญานาคนี่แหละจำไม่ได้ที่จะเป็นแบบที่เป็นตำรวจอ่ะพระเอกกับนางเอกเป็นตำรวจแล้วก็อะไรประมาณเนี้ย
เราจะจำไม่ได้ไหม เออ
ซอฟด้วยความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของซีรีส์วายเนาะแล้วก็ได้รับความนิยมมากแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ open ไปถึงเมกะเวิร์สไปอะไรไป
ใช่ Megaverse เนี่ยกระแสทางจีนนะทำอยู่แต่ว่า
นอก อืม
คนน่ะยังไม่อินเพราะว่าเหมือนที่ยายคุยไปเมื่อ
มันยากป่ะ
30มันยากคือโดยบริบทของความเป็นจริงอ่ะมันเข้าใจยากไอ้อย่างข้ามฟ้าเคียงเธอเนี่ยก็ยังต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงเนาะ
อืม ข้ามฟ้าเคียงเธอเป็นเมกะเวิร์สเหรอ
ข้ามฟ้าเคียงเธอไม่ได้เป็น Megaverse แต่หมายความว่าความผูกพันต่างๆลักษณะ character ที่มันเป็นวายชัดอะ
อ๋อ อืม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 
นึกออกปะ หรือกรณีที่ นิ่งเฮีย
นิ่งเฮีย
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่ออย่างเงี้ยที่เป็นการมั่นกันระหว่างชายกับชายอย่างเงี้ยซึ่งใน
อ๋อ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 
character ตรงเนี้ยมันต้องคนดูอ่ะมัน
อืม
จะโดนตีกรอบเหลือแค่กลุ่มเดียวเพราะเป็นคนที่อ่านหนังสือแล้วก็อาจจะเป็นวัยรุ่นที่แบบ
อืม
open เปิดกว้างให้เข้าใจประเด็นได้
คืออย่างตอนนี้ก็จะมีเป็นไซไฟด้วยนะล่าสุดที่เห็นแบบมีเปิดกล้องหรืออะไรก็ตามแต่ก็มาใหม่ๆเยอะเพราะทุกคนต้องการจะแหวกเพราะว่าเห็นว่ากระแสวายเป็นที่นิยมแล้วก็ค่อนข้างจะไปได้มันก็มีทั้งปังแล้วก็มีทั้งแป๊กเหมือนกัน
อืม ใช่แล้วอย่างบางงานที่มันเป็นแบบ จินตนาการแบบแฟนตาซีที่อย่างเขมจิราต้องรอดเงี้ย
อืม
ที่มันปังเพราะว่ามันเป็น fact ไง มันเป็นความเป็นจริงว่าแบบเอ้ยมันเป็นเรื่องผีได้มันเป็นเรื่องการแบบต้องคำสาปมันเป็นเรื่องอะไรเงี้ย
อ่า แต่ในความรู้สึกบิ๊กอะบิ๊กรู้สึกว่า มันดูเยอะไปหน่อยมันซ้อนหลายชั้นอะมันตอนแรกอะคิดว่าเป็นผีผีเหมือนกับว่าที่มา <coughs> อ่ะพอผีเหมือนกับเป็นการผูกพันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนอ่ะเสร็จมันมีไปอีกชาติหนึ่งอีกที่เป็นผีลำพึงมาอีกชาติหนึ่งอีกแล้วย้อนไปถึงนู่นเลย พญานาคป่ะ
หนังสือเล่มมันหนาไง
อ๋อ
คนเขียนก็เลยใส่ content ได้หลาย layer มาก
แต่ปังมากปังมากอันเนี้ยคือ
สนุกสนุกแต่ทำคนทำก็เก่งนะเพราะว่าถ้าทำไม่ถึงไม่สนุกเลย
อืม
อืมแต่อีกเรื่องหนึ่งที่รออยู่ว่าไม่รู้เขาจะทำเป็นตัวซีรีส์หรือเปล่าแต่เป็นอนิเมะแล้วก็คือหลวงตาบอกว่าอย่าว่าแว้นตอนตีสาม
อันนี้ยายชอบเนี่ย
สนุกมากพระเอกเป็นเปรต <laughs> คืองานนี้พระเอกไม่ใช่คนไปแล้วค่ะพระเอกเป็นเปรตค่ะ ต้องฟังเสียงฉันสิพระเอกเป็นเปรต โอ้ฉันของฉันอยู่ไหนวะ
เจ็บคอเจ็บคอ
ไอเหมือนกันเจ็บคอเหมือนกันเธอใช้แบบแม็กเหรอ
บ้า แต่แม็กจ้านี่
ฉันก็เอาแบบแม็กมา
ใช้ดีชอบเพราะว่ามันแบบ
มันเย็น
มัน ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำตาลและที่สำคัญอ่ะมันดีเวลาเราพ่นครั้งหนึ่งอ่ะ สมมติวันหนึ่งเราไม่รู้ไปเจอใครเนาะมันอาจจะมันฆ่าเชื้อพวกฆ่าเชื้อโรคในปากอ่ะ
เฮ้ยแต่เราว่ามัน
ไวรัสไอ้พวกโควิดอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้ชอบยี่ห้อเนี้ย
แต่อีกอย่างหนึ่งที่ฉันรู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่รู้อะหินปูนไม่ค่อยเกาะ
เอาเหรออ๋อมันมีสารสกัดมั้ง
เกี่ยวปะวะ เออหินปูนไม่ค่อยเกาะ
น่าจะสารสกัดมันเยอะมากเลยอันเนี้ย
อืม
ยี่ห้อเนี้ยยี่ห้อที่หลายๆคนบอกว่ายี่ห้ออะไรยี่ห้อที่น้องเอมเป็น
work อยู่ <laughs> โอเคไปหามาค่ะไปวะ
น้องเอมน้องเอมอะไรนะน้องเอมลูกคุณสัญญา
ใช่ใช่อืม
เออเอออร่อยดีอ่ะต่ออีก
แต่ว่าเขมจิราคือเราอะเพิ่งรู้คือเซอร์ไพรส์มากบ้านพ่อครูอะ
อืม
สร้างใหม่เลยนะ เออแล้วแบบคือใช้ที่ดินตรงนั้นสร้างแล้วก็เอาต้นไม้ลงให้มันเป็นป่าคือ create ขึ้นมาใหม่เลย
อืม แต่ชอบ ชอบอันนี้ชอบเข็มสุรา
โอ้เอ็นนี่ก็ ไม่
ชอบเข็มสุรามาก
คือเป็นมีมที่ว่าแบบขอจับมือแฟนคลับมีมล่าสุดคือเจนิสขอจับมือแฟนคลับแฟนคลับบอกว่าหนูเป็นดารานะคะลูกหนูจะมาขอจับมือแฟนคลับมันแปลกๆไหม
เออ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 จะจับ และ แล้วจะจับแฟนจับ meeting เป็น กงเล่ากับแฟนคลับ
ถูกเข็มสุราค่ะนางน่ารักมากเจนีน่าเอ็นดูขยันขันแข็งอะไรเงี้ย
อืม ชอบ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 เข็มสุรา
กลับมาที่เทรนด์ของหนังสืองานสัปดาห์หนังสือปีเนี้ย
อืมวันนี้เราอยู่ที่งานสัปดาห์หนังสือเนาะอืม
ใช่วันนี้วันที่เท่าไหร่จะเธอ
วันนี้วันที่ 18เอาลืมเปิดนาฬิกาวะ
18ตุลา จ้า18ตุลาจ้า
18 ตุลาหมดพรุ่งนี้ใช่ไหม
ค่ะก็หมดพรุ่งนี้
อืม
รีบๆมากันนะคะช่วงนี้ก็คือ
ยายมารอบวันมากี่รอบแล้วเนี่ย
รอบที่3แล้ว
ของ
รอบ
อันเนี้ยนะวันที่3
ใช่ ใช่ใช่ครั้งที่3แล้วเพราะว่ารอบแรกอะมาลูกสาวอยากมาซื้อหนังสือก็เลยพาลูกมา
อืม
แล้วปรากฏว่าซื้อกลับไปแล้วแบบคุณแม่คะหนูอยากซื้ออีกฉันก็มาอีกรอบหนึ่ง
อือฮึ เอาเหรอ
ใช่แล้วรอบเนี้ยก็มากับนาบิ๊ก <coughs> แล้วบอกว่า
เพื่อที่จะยายบอกว่าเฮ้ยบิ๊กมาดูเดว่าตอนเนี้ยมันมีอัปเดตอะไรยังไงซึ่งบิ๊กไม่เคยมางานสัปดาห์หนังสือเลย
ใช่ใช่คือ
ก็เลยแบบว่าเออไหนๆมาละก็มีคนคอมเมนต์กันเข้ามาเหมือนกันเราก็เลยเออยายอย่างนั้นเรามาถ่ายคอนเทนต์กันเลยละกันจะได้แบบว่าเอาไปลงช่องหน่อย
ใช่ <coughs> ถูก ใช่งานตอนเนี้ยปีนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็นเท่าที่เห็นเนี่ยมันก็คือมีวายนี่แหละเป็นบูธใหญ่ๆ
อืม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 
แต่ว่าไม่ได้เป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะฟุ้งเฟ้ออะ
เอาเหรอ
คือเฝือจนเกินไปอ่ะ
อ่าเขา
คือเป็นหนังสือ
จัดแยกเลยมะ
เขาจัดสำนักพิมพ์เขาจะแยกกันชัดเจนแล้วเขาก็เกลี่ยบูธชัดเจนว่าอย่างสำนักพิมพ์ไหนที่มีเรื่องที่เขาชูอย่างเขมจิราอย่างเงี้ยเขาก็ขึ้นไอ้คัทเอาท์ใหญ่เลยว่าเอาเขมจิราอยู่ตรงนี้นะ
อืม อ่า
หรือว่าที่เป็นสำนักพิมพ์ที่มันทำเป็นอนิเมะด้วยอย่างหลวงตาบอกว่าอย่าแหวนตอนตีสามอะเปรตมันดุอะไรเงี้ยเขาก็จะมีบูธของเขาเสร็จแล้วมันก็จะมีหนังสือความรู้ก็มีเช่น
อืม อืมอืม อืม
อ่า ซีเอ็ด เขาก็จะเอาหนังสือความรู้ของเขามา
อ่า
แล้วหนังสือพวกปังๆประเภทเหมือนแบบ self development หนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยพวกสำนักพิมพ์ต่างๆเขาก็จะจัดหนังสือมาดีมากปี
แต่ว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะเพราะเขาทำให้รู้สึกว่าเยาวชนไทยรุ่นใหม่อ่ะ
ใช่
กลับมาอ่านหนังสือกันเยอะขึ้น
คือ
แล้วคือปกติอะมันจะไปอยู่กับในออนไลน์เป็นดิจิตอลเป็น
เออฮะฮะใช่
เขาเรียกอะไรนะเป็น book เป็นอะไรนะอีบุ๊กเออแต่ตอนนี้อยากได้เป็นเล่มเพราะทุกคนอยากจะเก็บเอาไว้
อีบุ๊ก เออแต่ก็ ใช่ แล้วก็ปีเนี้ยก็คือจะเป็นอะไรแบบที่ว่า
อืม
ผู้อ่านอะทุกเพศทุกวัยมารวมอยู่ในฮอลล์เดียวกันได้เช่น
อ่า
ร้านหนังสือที่แบบขายหนังสือเก่าเหมือนเป็นร้านหนังสือที่เคยเป็นร้านหนังสือเช่ามาก่อนอะแล้วเอาบูธตัวเองมาตั้งเลยนะแล้วก็มีหนังสือเป็นเก่าๆที่เป็นแพ็คแพ็คแพ็คสมบูรณ์เออหนังสือการ์ตูนรุ่นเก่าๆแบบก็จะมีแล้วก็จะมีคนมาตามหา
ฮะ อ๋อเหรอ เอ้ยอย่าง คนที่แบบสะสมอะอย่างเราอะซื้อเราจะมีการ์ตูนที่ในวัยเด็กอะ
เออเออ การ์ตูนตาหวาน
ใช่การ์ตูนในวัยเด็กอย่างเช่นเอออะไรไม่โคนันมันจะโตมาหน่อยตอนเด็กๆมันจะมีการ์ตูนแบบว่าที่เราเออที่แบบ
หรือว่าจะเพศแบบโคนันโคนันภาคกระดาษ เขี้ยวเงิน
feel แบบประมาณที่เราอ่านในวัยเด็กอะเนาะแล้วมันหาไม่ได้ถ้าสมมติฟิล
ใช่ใช่ แคนดี้อะไรอย่างเงี้ยเกิดทันปะวะแคนดี้
ฟิลที่แบบว่า
ใครทันแคนดี้จอมใจจอมแก่นว่าการ์ตูนตาหวานรุ่นแรก
แล้วก็อะไรคำสาปฟาโรห์ป่ะ
เอาเออคำสั่งฟาโรห์คำสั่งฟาโรห์เออหรือ
อืมจบยังคำสาปฟาโรห์อ่ะ
ยังจนกว่าคนขายคนเขียนจะตาย
<laughs> คนเขียนจะตาย
คนเขียนแม่ง80 90แล้วมั้งแต่
อ่ะทีนี้ถ้าเทรนวายล่ะ
วายตอนเนี้ยเหมือน
กระแสแนวไหนมา
ไม่เขียนออกมาให้แบบเป็น flood ออกมาให้แบบเยอะๆอ่ะ
อืม
ก็ตอนเนี้ยวายเนี่ยก็จะมีทั่วไปเลยแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่านักอ่านว่าจริตชอบนักเขียนคนไหนเพราะ
ตอนนี้มันค่อนข้างเปิดกว้างมากนะ
กว้างมากแต่ว่าอันนึงที่ยังทำเป็นซีรีส์ยากหน่อยแล้วก็ยังหาคนเขียนสนุกยากก็คือสไตล์
มันเข้าใจยากอะ omegaverse อะ
Omegaverse ที่เป็นแบ บท้องได้เป็นแบบ Enigma Alpha Beta
เออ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 อ๋อโอเมเป็น
อะไรพวกเนี้ยมันคือ Omegaverse แบบของไทยอ่ะมันก็มีนะคะแต่ว่า มันยังเอามาทำเป็นซีรีส์ยากอ่ะแล้วก็นักเขียนที่จะเขียนได้ลึกพอจนสนุกเนี่ย จะค่อนข้างน้อยแต่ว่าเห็นมีของจีนที่ทำ Omegaverse
อ่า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 ของจีนใช่ป่ะ
อ่ะทำไปแล้ว อ่ะเป็นเพราะว่าจะเป็น
ดังมากนะจีนทำแบบดังมากอ่ะ
ดังดังมากดังมากดังมาก แต่ถามว่ามันจะเป็นแฟนตาซีแบบ ล้ำจินตนาการอะออกไปทางไซไฟอะ Omegaverse จะเป็นตระกูลแบบไซไฟเนาะแต่อย่างไรก็ตาม
อื มอืมอืม ว่า
พีเรียดสลักรักในแสงจันทร์ <laughs> ฉันชอบ
มาใช่ป่ะเดี๋ยวก่อนปีนี้มีพีเรียดเราพูดเดี๋ยวก่อนเรื่อง
มามาก ในแสงจันทร์ไม่ใช่เป็นหนังสือเด้อ
เขาเขียนขึ้นมาใหม่ไหม
ถูกไปหาแล้วไม่มี
อ๋อ
สลักรักในแสงจันทร์เป็นเหมือนบทละครอ่ะ
ยายเอาง่ายๆยายอินมากซึ่งจริงๆอ่ะบิ๊กใหญ่จะบอกว่าบิ๊กใหญ่พอจะรู้เรื่องเนี้ยตั้งแต่ line up ละ ทีเนี้ยเราอ่ะไม่ได้อัปเดตกัน
เราอะเห็นแต่เราไม่รู้ว่ามันจะนี้เออใช่
เราเห็นตั้งแต่ line up แล้วเราก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ย เรื่องเนี้ยมันดูน่าจะมานะแล้วก็น้องน้องพีกอ่ะ จะกลับมาได้ไหมนายเอกอ่ะน้องพีคเคยเล่นรักออกเดินใช่ป่ะ
แต่
จะกลับมาได้ไหมแต่แบบเราก็ดูว่า
มันอาจจะเป็นจังหวะของเขาด้วยป่ะเธอ
ไม่แล้วเราอ่ะเราก็ ค่อนข้างจะ bias นิดนึงตรงที่ว่าวันจะทำถึงไหม ช่องวันจะทำถึงไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่พอเสร็จกลับมาแม่งแบบว่า
ช่องวันอ่ะทำถึงแต่บางทีทำเกินไงมันต้องทำให้มันพอดี
แต่พอมารู้ว่าเป็นพี่ปุ้ย
พี่ปุ้ยพระอูน
พระอูนน่ะ
อ่าอ่า
ก็ค่อนข้างเชื่อมือได้เพราะพี่ปุ้ยก็แบบกำกับหลายๆเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นแนวแบบ แนวดราม่าอย่างเงี้ยเนาะอย่างเช่นเมื่อก่อนนี้ก็ที่ดังๆก็คือ มารยาลิษยาหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อแต่พี่ปุ้ยเขากำกับละเอียด
ซึ่ งจะบอกว่ากระแสของตอนเนี้ยคนไทยและคนหลายๆคนที่เสพสื่อ
อืม
จะกลับย้อนกลับไปในวงวานของละครแบบเก่านะคือละครแบบเก่าคืออะไรบ้าง
พีเรียด ใช่ใช่ใช่
ละครไทยเมโลดราม่าแบบช่องเจ็ดช่องเจ็ดอะนึกออกว่าเหมือนตอนเนี้ยไอซีรีส์แนวตั้งของจีนอะ
ใช่ใช่ใช่ เออเออ
เราก็รู้นะว่าแม่งน้ำเน่ามากแล้วก็เดาทางออกแต่คนก็เสียตังค์ที่จะดู
แต่ทุกคนก็เป็น คือฉันจะบอกว่าเหมือนที่ฉันพูดเมื่อ4 ปีที่แล้วอะ
อืม
มันเป็นบันเทิงเริงรมย์คือดูเอาสนุก
คือ
คือถ้าคุณจะดูเอาแบบสาระชีวิตความเป็นจริงเนี่ยไปดู Netflix ไปดู Netflix มันจะมีซีรีส์อย่างยายอย่างเงี้ยจะดูซีรีส์แบบ
เออเออใช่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 
ทนายซีรีส์ฆาตกรรมซีรีส์สืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยซีรีส์การเมืองเหมือนแบบ
อืม
อะไรวะ Designated Survivor อะไรพวกนั้นอ่ะ
เออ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 จริงจัง
เออใช่แต่ตอนเนี้ยด้วยความที่แบบคือดูอย่างเงี้ยแล้วเวลาดูซีรีส์พวกเขาเรียกอะไรวะโรแมนติก
อ่า
โรแมนติกเหมือน soap opera พวกเนี้ยมันดูมันก็ต้องมีความเหมือนฮอปอะ <laughs> คือดูแล้วมันก็ต้องฮอป
ล้มล้มทับกันว่ะพระเอกกับนางเอกล้ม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 ทับกัน
ไม่ ไป หัดกินเม็ดบัวอย่างไปหัดกินเม็ดบัว <laughs> หัดกินเม็ดบัว
เออกินเม็ดบัวว่ะ กูงงมากแบบว่าประมาณแบบกลับไปละครช่องเจ็ดมาก
มีความจับโจรด้วยผ้าแพรจับโจร
แต่ แต่คนชอบ
คนชอบคนชอบฮอปมาก
ฮอปกันแบบว่าโอ้จริงกันฉ่ำมากแบบว่าเห็นมีมกันแบบว่าเปิดเช้ามา
ใช่
TikTok นี่คือมีมแบบ ก็กลับมากลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้คนเสพอะไรที่มันแบบมันดูแบบว่า ช่องเจ็ด
ชื่นชุ่มชื่นหัวใจ
เมโลดราม่ามากอะไรเงี้ยเออก็จะเป็น feel ประมาณนั้นอ่ะ
น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะจบแบบไหนแล้วอีพระเอกนะโดนยิงก็ไม่ตายโดนซ้อมก็
ก็ไม่ ก็ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ยเราอยู่ตรงเนี้ยเรามองไปไกลๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหน้าอย่างเงี้ย
<laughs> โดนซ้อมก็ไม่ อืม
ก็เห็นแววเนี่ยช่องวันเนี่ยตึกแกรมมี่อ่ะจะโดนเผาหรือเปล่า
ถูกเผา <laughs> เร็วๆนี้เพราะแต่คือเหมือนแบบถ้าเกิดสมมติว่าจบไม่ happy ending นะฉันว่าตึกแกรมมี่โดนเผา
อ่ะเดี๋ยวก่อนอีกเรื่องหนึ่งหลายๆคนถามคนดูก่อนว่าคิดเหมือนยายหรือเปล่ายายเขาบอกว่าเฮ้ยเธอไปดูสิเรื่องเนี้ยคือบิ๊กไม่ได้ดูซีรีส์เต็มๆหรอกบิ๊กก็จะเห็นหน้า feed แหละที่มันเด้งขึ้นมายายบอกว่า นายเอกเนี่ยการเล่นละครวิธีการส่งสายตาวิธีการเล่นเหมือนใครอ่ะหลายๆคนคิดว่าเหมือนใครถ้าเป็นดาราที่แบบเป็นดาราที่เรารู้จักกันที่
อ๋อ
mass mass หน่อย
อืม
เออน้องพีคน้องพีคเล่นเหมือนใครชื่อพีคใช่ไหม
ใช่ใช่น้องพี
เออพีคเล่นเหมือนใคร
ใหญ่ว่าเหมือนวิววรรณรส วิธีทิ้งสายตาวิธีทำ
แล้วพอยายพูดอ่ะบิ๊กก็ไปนึกถึงเว้ยมันมีคนทำคอนเทนต์ว่า
คิดเหมือนฉันเหรอ
ขอขอมีคนคิดเหมือนยายว่าแบบประมาณว่ามีคนบอกว่าเออถ้าเป็นละครที่เหมือนกับว่าในชาติที่แล้วอ่ะเป็นวิววรรณรสกับพระเอกอีกคนนึงบิ๊กจำไม่ได้ใช่ตรีหรือเปล่าไม่รู้นะที่พระเอกช่องวันอ่ะเออพอภาคแล้วก็พอภาคปัจจุบันเกิดใหม่ให้เป็นน้องพีคกับน้องเพร์ล
เฮ้ย เหมือน เออ เออ เออเออเออ เหมือนแบบน้องน้องเหมือนหนมโมจิสายไหมนุ่มๆอ่ะขาวๆผ่อง
อะไรประมาณอย่างเงี้ย เขาแล้วในเรื่องเขาบอกว่าเป็นในนี่ใช่ไหมเป็นกระต่ายใช่ป่ะ
ๆใช่ใช่กระต่ายกระจาย
อ๋อแล้วเหมือนน้องพีคเหมือนป่ะ
เหมือน
แคสเขาบอกแคสเหมือน
แค่คือตอนแรกอะยายไปตามหาก่อนว่ามันเป็นอีบุ๊กหรือว่ามันเป็นหนังสือเล่มปรากฏว่ามันไม่มี
อืม อืม
ก็คือบทเขาเขียนขึ้นมาใหม่ มันจะมีบางเรื่องที่เขาทำขึ้นมาแล้วพอมันปังปุ๊บสักพักหนังสือมันจะตาม
อืม อ่า
มันมีเทรนด์นั้นด้วยนะแต่ก่อนหน้านี้มีเรื่อง
อันนี้คือเขาปั้นขึ้นมาใหม่เลยใช่ไหมเขาเขียนกันมาใหม่เลยฮะ
เขาปั้นขึ้นมาใหม่เพราะว่าเหมือนเขาอิงมันก็อิง period standard นั่นแหละว่ามันจะมีความแบบ คล้าย
แต่น้ำเน่ามากเลยนะล้มโต๊ะล้มตัวอะไรล้มตัวล้ม <laughs>
จับโจรจับโจรด้วยผ้าห่มผ้าแพร
แล้วก็แบบ แล้ว มี เขินด้วยนะเว้ยตอนพระเอก
มีความเคอะเขิน
ถอดกางเกงอ่ะ เออเข
เออ
ิ
แบบแล้วแบบว่า
นโอ้
เสื้อเชิ้ตสีขาวขายดีเสื้อเชิ้ตสีขาวขายดีเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่เสื้อเชิ้ตสีขาวขายดี
สาวน้อยสาวน้อย แล้ว แล้วไงแล้วก็ได้กันที่กระท่อมร้าง
ฝนตกฝนต้องตกกูบอกแล้วถ้าฝนไม่ตกถูก
ตุ๊กแกต้องมางูต้องมาโอ้โอ
ฝนงูอะไรเชือกเชือกฝนตกฝนตกก่อน
้ ขำแบบขำแบบ
มีความร้องไห้สวยน้ำตาตกออกมาแล้วเป็น
คือไม่รู้น้องๆสมัยเนี้ยก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันแบบมันฟินมันจิ้นนะแต่ในความเราอ่ะเราโตๆแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบประมาณโอ้ยเหมือนละคร ระเบิดภูเขาเผากระท่อมสมัยก่อนนะ
ไม่มันดูแล้วมันก็น่าเอ็นดูเออมันน่าเอ็นดูใช่
มันมีกลิ่นอายแบบนั้นแต่มันน่ารักมันน่ารักไม่ได้อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะมันน่ารักแต่เรารู้สึกว่าเออมันเหมือนละครสมัยก่อนที่แบบเออมันแบบมันมีความแบบเออ feel แบบประมาณนั้นเลยซึ่งสลักรักในแสงจันทร์
คือ
ทำให้วันกลับมาแบบว่าได้รับความนิยมมากนะตอนนี้ที่มาแรงมากก็คือช่อง7ที่กลับมาสร้างวะที่เอาช่อง7บอกไม่ทำวายไม่ทำวายสุดท้ายก็ทนกระแสไม่ได้
มันไม่ทำไม่ได้หรอกเพราะว่า
ช่อง 7กลายเป็นว่าตอนนี้คือวายมา
คือคอนเทนต์วายอ่ะมันแปลกตรงที่ว่า เหมือนกับเราต้องจูนกันใหม่เวลาทำคอนเทนต์เสนอคือนวนิยายหลายๆเรื่องอ่ะถ้านวนิยายที่เป็นสไตล์คอนเทนต์
อืม
standard อ่ะมันต้องหาเรื่องที่สนุกสนุกมีสาระหน่อย ไม่ใช่มาแบบแย่งกันอ่ะไม่ใช่มาแย่งผู้ชายแล้วแบบไม่แล้วผู้ชายอะไรก็โอ้โหเป็นนักบริหารเจ้าของ
อ่า อืมตอนนี้แบบว่ามัน
CEO แต่ไม่รู้ว่าอีนางร้ายแกล้งนางเอกคืออีอย่างก่อนแล้วแบบ
ใครคุณชาวี
ผู้
คุณชาวี
<laughs> แล้วแบบ
คุณชาวี
ผู้บริหารอะไรวะ
อารยา
ไม่รู้ว่าเมียโดนแกล้งอย่างเงี้ยหรือผู้คุณผู้ชายอะไรวะหลงเลขาแบบ
อืม
เลขานางร้ายอะ
เดี๋ยว
โอ้หัวจะปวด
คือตอนเนี้ยเอาง่ายๆว่าอย่างดาราที่ mass mass เนี่ยก็มาเล่นวายกันเยอะนะรวมถึงดารารุ่นเก่าด้วยนะ
มันเป็นศิลปะการแสดงที่ยากนะ
ขนาดล่าสุด พี่เคน
อืม
พี่เคนธีรเดชก็บอกว่าไม่ติดนะถ้าจะเล่นวายอ่ะ
เออเออ
สำหรับบอยปกรณ์มาแล้วนี่นำร่องแล้วหนึ่ง
เออ คือเรามองว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่แบบ
สนยุคใช่ไหมสองอ่า
อ่าใช่ มันเป็นการแสดงที่ค่อนไปอีกแบบหนึ่งอ่ะ
อืม
มันยากเหมือนกันเพราะมันก็เหมือนกับการเล่นเป็นฆาตกรโรคจิตการเล่นเป็น คนที่ไม่ใช่ตัวเองที่แบบลึกมากหรืออะไรเงี้ย
อืม
การเล่นในบทวายอ่ะมันก็ยากนะซับซ้อนนะความคิดมันซับซ้อนอ่ะ
ใช่
เออ
อ่ะวันนี้
เหมือนคนทำคอนเทนต์อ่ะก็จะซับซ้อน
ซับซ้อน
2-3 ปีมาทำทีนึงเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึง2
อ่ะ
ปี
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะแบบว่าอันนี้เป็นออเดิร์ฟนะที่มาทักทาย
ใช่
say hello ก่อน
ใช่ใช่
ในคลิปแรก
ใช่
สำหรับการกลับมาในครั้งนี้นะครับของ Trend Tweet Talk และที่สำคัญอยากจะบอกทุกคนว่าณตอนนี้คือบางทีอ่ะการทำคลิปใน
อืมอืม
YouTube อย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเวลาเราจะ insert ภาพก็
อืม อืม
บางทีเราจะนำมาอัดคลิปอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่
ใช่
ก็ไม่หนึ่งช่องทางอยากให้ทุกคนไปติดตามนะครับเพราะบางทีอ่ะเราโทรคุยกันอัปเดตกันอย่างเงี้ยก็ยังคุยกับยายว่ายายแล้วทำไมเราไม่ไลฟ์กันเลยวะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะ Ten Tweet Talk จะมีในส่วนของที่เป็น ตัวต่อต่อด้วยนะครับฝากทุกคนไปตามในช่องต่อต่อพิมพ์หาคำว่า
อืม ได้
Ten Tweet Talk เลยเดี๋ยวบิ๊กจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ที่
แล้วเจอกัน
ใต้คอมเมนต์เนาะ
ได้
ก็กดไปฝากไปกดติดตามด้วยละกันแล้วบางว่า
ใช่แล้วก็แวะทักทายกันนะคะ
ใช่บางทีอ่ะเราอาจจะแบบในช่วงระหว่างวันอ่ะเราไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยก็ไปติดตามดูได้หรือบางทีอ่ะเราอาจจะเอา
อืม
คอนเทนต์เก่าๆอ่ะไปลงใน TikTok ก็ฝากตามด้วยละกันเผื่อว่าเพราะตอนนี้แพลตฟอร์ม
ใช่ แล้วถ้าใครอยากตามเรื่องอะไรก็บอกได้
TikTok มาสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเรามาทักทายอัปเดตการฝากไปติดตามที่ TikTok ด้วยนะครับและ
ใช่แวะเดินงานสัปดาห์หนังสือนะคะใครได้อะไรมาบ้างก็มาแชร์กันได้
ใช่ ใช่แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาไปเดินในสัปดาห์หนังสือกันแล้วก็ดูซิว่ายาย
ครับ
recommend เล่มไหนให้ทุกคนน่ะสามารถเอาแบบ
อือฮึ
เอาไปเลือกซื้อหรือไปติดตามได้แล้วใครอยากจะให้หยิบเรื่องไหนเอามารีวิวเอามา
ใช่ใช่
recap กันเหมือนสมัยก่อนที่มีบุพลติยามีอะไรนะ
อ่า อ่าใช่ใช่อุ้ยฉันได้มา3-4เรื่องเดี๋ยวฉันถ่ายมาให้ดูก็ได้
มีเรื่องอะไร อ่ะแล้วก่อนหน้านี้มีคนสนใจมากบุพลติยายอดวิวก็ยังดีอยู่นะแล้วก็อะไรอีกนะที่เราทำอ่ะ
เนอะ ธินกรทอแสง
ที่นกรทอแสงอ่ะถ้ามันมีเรื่องไหนที่น่าสนใจอีกและอยากให้ยายหยิบมา
อ่า
recap รีวิวอะไรเงี้ยก็บอกแล้วกันเดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วก็ถ้าสมมุติเราไลฟ์เงี้ยก็จะได้แชร์ไอเดียกันด้วยเข้ามาพูดคุยกัน
ค่ะ แนวผีผีก็ดีค่ะคลินิกเที่ยงคืนก็สนุกเดี๋ยวไปหาเล่มก่อนเดี๋ยวมาบอก
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันเดี๋ยวเข้าไปเดินในงานสัปดาห์หนังสือก่อนแล้วเดี๋ยวมา
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
recommend แนะนำกันอีกทีนึงครับคลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
คิดถึงทุกคน miss you 사랑해.